เพื่อนคะดูสิคะ ice skating เต็มไปหมดเลย โอ้ วันนี้อากาศดีเด้อ วันนี้อากาศดีคนมาเล่น ice skating เยอะมากเลย กิฟเล่นไม่เป็นนะคะ เล่นไม่เป็นดู เขาเต้นกัน เราก็เต้นด้วย สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะกิฟจะพามาดูเขาเล่น ice skating นะคะที่Prinsesdag นะคะ ในเมืองเลียววาเดนนะคะ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศเลยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ เราไปชมเลยค่ะ สวยมากเลยนะคะ ที่นี่นะคะจะเป็น น้ำไปหมดเลยนะคะ นี่จะเป็นน้ำไปหมดเลย ตอนนี้เป็น น้ำแข็งไปหมดเลยนะคะ คนในเมืองเลียววาเดนก็จะมาเล่นกันนะคะ นี่เป็นสวนที่สวยมากเลยนะคะ สวยมากเลยในเมืองเลียววาเดนนะคะ โรเบิร์ต wil je ook schaatsen ไปเล่น ice skating ไหม
Natuurlijk. Yo.
ไปไหม
Mhm. Maar ik heb geen schaatsen.
สวยโน่นฝั่งโน้นก็โน่นโรเบิร์ตดูฝั่งโน้นสิ Kijk, veel mensen ook, hè? กิฟเล่นไม่เป็นนะคะ กิฟเล่นไม่เป็น <laughs> โรเบิร์ตเล่นเป็น โรเบิร์ตเล่นเป็นนะคะ กิฟเล่นไม่เป็นเพราะว่าที่ประเทศไทยนะคะ มีแต่แดดร้อนร้อน hot hot แต่ว่าที่นี่มีแต่น้ำแข็งนะคะ วันนี้หน้าหนาว ค่ะ Wil jij ook ice skating? <laughs>
Ik heb geen schaatsen.
โอ้โรเบิร์ตไม่มีรองเท้า ice skating นะคะเอาไป กิฟไม่กล้าลงไปนะคะ โรเบิร์ต ice skating ไหมคะนะ
Ik heb geen schaatsen.
Geen schaatsen โอ้ดูบรรยากาศนะคะ ตรงนี้จะเป็น สวนสาธารณะนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดในเมืองเรียววาเดนนะคะ ตอนนี้คนมาเล่น ice skating เต็มเลยนะคะ เพราะว่า น้ำที่อยู่ในสวนสาธารณะนะคะ เป็นน้ำแข็งหมดเลยนะคะ โรเบิร์ตก็อยากเล่นนะคะ แต่ไม่มีรองเท้า ice skating <laughs> สนุกสนานนะคะ กิฟก็อยากเล่นนะคะ แต่ว่ากิฟเล่นไม่เป็นค่ะ เพราะว่าที่บ้านเรามีแต่แดดนะคะ ร้อน ไม่รู้จะเล่นยังไง มีแต่ ว่ายน้ำอย่างเดียวนะคะ บ้านเรา <laughs> ดูนะคะ คนเยอะมากเลย นี่เป็นสวนที่สวยนะคะที่สุดเลยนะคะ อยู่ในเมืองเรียววาเดน ช่วงหน้าร้อนก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่เป็นหน้าหนาวนะคะ ช่วงหน้าหนาว เล่นกันสนุกสนานเลย Mooi hè? Heel veel mensen, ja.
Ziet er mooi uit, hè?
Heel mooi. วันนี้มีแดดออกด้วยนะคะ แดดออก นะคะ แล้วก็ทำให้ภาพสวยด้วยวันนี้ ถ่ายวิดีโอก็สวยด้วย ปกติจะมืดอึมครึมไปหมดเลยนะคะ วันนี้สวยมากเลย
Oldehove.
What?
Oldehove.
Oh yeah. อันนั้นก็จะเป็นโอเดอร์โฮเฟอร์นะคะ จะเป็น โบสถ์นะคะ โบสถ์ที่ อยู่ในเมืองเรียววาเดนนะคะ ที่เรามองเห็นฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวกิ๊บพาเดินดูนะคะ กิ๊บเล่นไม่ได้นะคะ <laughs> เล่นไม่เป็น <laughs>
Kapot.
เอ้ย ตรงนี้ยังเป็นน้ำอยู่เลย Deze gevaarlijk, ja?
Ja, dat is kapot geweest en dat is heel dun, hè? Dat donkere is dun.
Ja. ถ้ามายืนตรงนี้นะคะ ก็คือจมลงไปในน้ำเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือไม่แข็งนะคะ ห้ามเข้ามานะคะ ตรงนี้เล่นไม่ได้นะคะ Ja. Ja kan Ja.
Die kant op.
เดี๋ยวกิ๊บกับโรเบิร์ตจะเดินเล่นไปก่อนนะคะเพื่อนเดินเล่นไปตรงโน้นกันนะคะ
Wil je op het ijs lopen?
ไหน
Je kan ook op het ijs, hè? Gewoon voorzichtig. Is niet zo glad, hoor.
อ๋อ นี่
Of is het te hoog? Huh?
Ik ben bang. โรเบิร์ตบอกให้กิ๊บไปเดินในน้ำนะคะ กิ๊บกลัวนะคะ เพราะว่า กลัวไม่เอา กลัวแบบว่าน้ำแข็งมันแตกนะคะเดี๋ยวมันจะ ร่วงลงไปอยู่ใน <laughs> อยู่ในน้ำ Ik ben bang อ่ะ
Klaar? Ben je klaar?
Ik ben bang.
Met filmen? Wat?
นี่เอฟเฟน โอ้ ไปเลย ไปเลย ยูปี้ยู คือสิม่วนหลายเนาะ ข่อยอยากเล่นข่อยก็เล่นบ่เป็น อยากเล่นนำหมู่เจ้าอยู่เด้แต่กี้ข่อยอยู่ตลอดน้ำแหม ข่อยบ่มี ice skating คือหมู่เจ้าแหม เล่นยังไงนี่เขาทำไมน่าสนุกสนานจังเลยนี่ <laughs> โอ้เด็กๆก็พากันสนุกสนานกันเลยนะคะ ตอนนี้เราเดินเดินเล่นตรงนี้นะคะเพื่อนๆเราเดินลงมาตรงที่น้ำแข็งนะคะ แม่น้ำนะคะกิ๊บก็เดินมานะคะ เนี่ย ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็เดินไปโรเบิร์ตแล้วเอฟ เราก็จะเดินไปนะคะ ในแม่น้ำเลยนะคะ เป็นน้ำแข็งไปหมดเลยนะคะ เนี่ย โอ้ย ข่อยกะย่านอยู่ได้นี่ <laughs> It's okay.
ก็จะเดินเล่นไปในน้ำเลยนะคะ น้ำกลายเป็นน้ำแข็งไปหมดเลยนะคะ ลื่นที่ต้องจับโรเบิร์ตเอาไว้นะคะ <laughs> เย็นดีนะคะ อากาศเย็นดีมากเลย สนุกเนาะ Have fun. Een beetje krap is dat. มันก็ลื่นอยู่นะคะเนี่ย We gaan lopen. อู้สวยเนาะ
Je kan ook over de straat lopen, hè?
อย่าไปเราไปเดินบนถนนดีกว่า
Nee, fietsen.
เออ อันตรายลื่น
Ja.
ไปเราเดี๋ยวเราจะเดินไปโน่นนะคะ กับโรเบิร์ตเดินไปโน่นเลย ไปดูตรงโน้นเลย ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ คนออกมาเล่น ice skating กันอย่างสนุกสนานเลยนะคะ วันนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านคนนะคะ บ้านเป็นอพาร์ตเมนต์สวนนี้เวลาช่วง summer สวยมากเลยนะคะ สวยสวย คนก็จะมานั่งเล่นกันช่วงหน้าร้อนเรือก็จะ
De hond ook.
แล่นกัน <laughs> หมาก็เล่น ice skating <laughs> เออช่วงหน้าร้อนก็จะเรือจะมีเรือนะคะ ประเทศเนเธอร์แลนด์เรือเยอะนะคะ เรือก็จะ
Wil je ook op de stoep of niet? Of wil je hier lopen?
อย่า เดี๋ยวเราขึ้นไปฝั่งนี้ดีกว่า เรือก็จะมาจอดตรงนี้แหละค่ะ เพราะว่ามันเป็นที่จอดเรือแล้วก็เป็นที่ท่องเที่ยวนะคะ ของเมืองเรียวอาเดนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูฝั่งโน้นเลยค่ะ ตึกนี้เมื่อก่อนจะเป็นโรงพยาบาลนะคะ ที่อยู่ในสวนที่อยู่ในเมืองเรียวาเดนนะคะ แต่ว่าตอนนี้โรงพยาบาลเขาย้ายไปที่อื่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเล่นไปตรงโน้นกันปะโรเบิร์ต let's go andere kant นี่ก็จะเป็นบ้านที่อยู่ที่สวนนะคะ แพงมากเลยนะคะแถวนี้ <laughs> มันเขาก็จะเล่น ice skating กัน วันนี้อากาศดี Mooi weer vandaag.
Ja, perfect schaafweer.
Ja, วันนี้อากาศดีแดดออกนะคะ เขาพากันเล่น ice skating กันเต็มเลยนะคะ Ja. ไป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 หนาวด้วย แต่ว่าก็โอเคอยู่นะคะ อากาศเย็นมากเลย <laughs> โอ้ย Schat, mooi daar. สวย
Daar lopen.
Ja, we gaan andere kant lopen. เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งโน้นก่อนนะคะ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ สวยมากเลยนะคะ กิฟถ่ายให้ดูเนาะ หนาวหนาวลมเย็นมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ เราก็มาสักพักแล้วนะคะ <laughs> คนบางกลุ่มก็เพิ่งมากันนะคะ บรรยากาศนะคะ เพื่อนคะดูสิคะ Ice skating เต็มไปหมดเลย โอ้ วันนี้อากาศดีเด้อ วันนี้อากาศดีคนมาเล่น ice skating เยอะมากเลย กิฟเล่นไม่เป็นนะคะ เล่นไม่เป็นดู เขาเต้นกัน เราก็เต้นด้วย เราก็เต้นไปด้วยนะคะ อากาศดีมากเลย อากาศดีดีฝรั่งเล่นเต็มเลย กิฟเล่นไม่เป็นนะคะ เล่นไม่เป็นแต่ว่าก็อยากมาดูเขาเล่นนะคะ อันนี้เป็นสวนปรินเซสตันนะคะ ที่อยู่ในเมืองเรียววาเดนนะคะ สวยมากเลยนะคะ สวนที่สวยที่สุดในเมืองเรียววาเดนนะคะ เราเต้น กิฟต้องเต้นหมอลำนะคะ กันเต้นนะคะ สนุกสนานนะคะ หิมะตกก็สนุกสนานนะคะ <laughs> โอ้ย คือพากันไปตะมวนเถอะเนาะ เปิดหมอลำให้ฟังซะบ่เนาะ โอเคนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนนะคะ สนุกไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะ ice skating วันนี้ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวกิฟลงให้ดูใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ